ว่าบ้านหันทิศใต้รับทรัพย์ ลมดีมากเลย พอเปิดประตูนี่ลมเข้ามาเลยนะคะ นี่เห็นไหม รับทรัพย์สุดๆ เห็นไหม ลมกิ้งกิ้งกิ้งเข้ามา ลมมาทางไหน มาทางนี้ ลมเยอะสุดก็คือตะวันตกเฉียงใต้นะ เออ มันมาอย่างนี้เลยเนาะ เออ มันมาอย่างนี้เห็นชัด อันนี้คือทิศใต้นะคะ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ อันนี้เป็นหน้าจั่วนะคะ เราก็แก้ด้วยมีตัว อันนี้น้ำเต้าเอาไว้รับนะคะ รับพลังของจั่วตรงนี้ แรงที่สุดของเรื่องของสุขภาพก็คือหน้าจั่วกับเรื่องของธนูลม เห็นไหม ลมมาอย่างนี้ ทีแรกว่าจะหันหน้าบ้านมาทางทิศตะวันตกนะคะ แต่ตอนนี้ไม่แล้ว เพราะว่าบ้านเรามีระเบียงข้างหน้า เราจะต้องหันทิศใต้เหมือนเดิม โอเค ตามนี้นะคะ ศึกษาเรื่องของตี่ลี่ฮวงจุ้ยมา การมีความรู้เยอะนะคะ มันก็จะทำให้เราเซฟประหยัดงบประมาณ และที่สำคัญก็คือทำให้เราคนอยู่ก็คือสุขภาพดีด้วยนะคะ เมื่อสุขภาพดีการเงินก็จะมาเองนะคะ วัยชะลอนะคะ ก็คือทักมาได้ ถ้าจะให้ออกแบบนะคะ ในส่วนของการรีโนเวทบ้านผู้สูงวัยที่ถูกหลักตามหลักของตี่ลี่ฮวงจุ้ยนะคะ คัดจินคปุ้ย ครูปุ้มปุ้ย ใจเจียน ต้องขอบคุณนะคะ อาจารย์ธนวรรณ จิระเจริญเวชนะคะ ที่ครูปุ้มปุ้ยได้ไปตามคลิปฟรีนะคะ ที่ YouTube แล้วก็หน้าเพจตี่ลี่ฮวงจุ้ย เข้าไปติดตามได้ค่ะ เพจวัยชะลอนะคะ บริษัทเคอปุ้ยจำกัดนะคะ ทักมาเรื่องของการรีโนเวทบ้านผู้สูงวัย ก็ติดต่อมาที่ @456mbxu นะคะ เราใช้ช่างที่คุณภาพมาตรฐานนะคะ ดีลกับทาง SCG นะคะ บ๊ายบาย